อ่าค่ะเบ็คกี้วันนี้มาร่วมงาน
ค่ะ
L'Oreal แล้วได้เจอฮันโซฮีด้วย
โอ้สวยมากค่ะ ตื่นเต้นแล้วแบบเมื่อกี้ใกล้ชิดมากก็ตื่นเต้นมากก็ติดตามผลงานพี่เขามานานมาก แล้วไม่คิดว่าจะได้เจอก็ต้องขอบคุณ L'Oreal ที่พามาเจอกับฮันโซฮีค่ะ
เมื่อกี้คือมีช็อตใกล้ชิดเลยเพราะว่าแบบ
ใช่ใช่หนูเหมือน stun ไปแป๊บนึงแบบ สวยมากค่ะ
นี่เป็นการร่วมงานครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นการเจอกัน
กับ
เจอกันครั้ง
ครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกเลยค่ะ
แรก
ใช่ค่ะ
อืม
โอกาสหน้าก็อาจจะ
โอกาสหน้าก็
มีอาจจะได้ร่วมงาน
มี ร่วมกัน
อ๋อ ก็ maybe ค่ะ ถ้าใครเห็นว่าเอยอยากให้มาเจอกันก็ได้เลยค่ะ คือยินดีมากๆค่ะ
ฝากหน่อยครับ L'Oréal หน่อย
ฝากงานหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากงาน L'Oreal ด้วยนะคะ ก็ congratulations นะคะ being number one in the world ก็คือ amazing มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ของเขาใช้ดีมากจริง ๆ ก็อย่างที่น้องเบคชอบก็คือ French Rose นะคะ ไปซื้อกันได้นะคะ Extraordinary Oil นะคะ
เบ็คกี้คะซีรีส์หน่อยอัปเดตเป็นไงบ้าง
ครับ
แชร์
ก็ตอนเนี้ยค่ะถึง EP 5 แล้วค่ะ ก็ กำลังเริ่มแบบขยับความสัมพันธ์แล้ว
เป็นไงคะกระแสตอบรับจากแฟนๆ
ดีใจค่ะดีใจรู้สึกว่าทุกคนเริ่มชอบเส้นเรื่องค่ะ แบบว่าติดตามตัวละครแล้วก็เริ่มแบบคือจริง ๆ เราอินด้วยกันตั้งแต่การถ่ายทำจนกระทั่งถ่ายทำจบจนกระทั่ง trending ด้วยกันทุกๆอย่างอะแต่ว่าตอนนี้หนูเริ่มรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเริ่มค่อย ๆ เติบโตแล้วแต่ทุกคนก็เริ่มอินมากๆค่ะว่าแต่ละคอมเมนต์ที่หนูอ่านอะอินสุดๆเลยค่ะ
คือคอมเมนต์มาในทางแบบอยากดูซีรีส์อยากดูแบบความสัมพันธ์
อ่าใช่ใช่ค่ะ
มันจะเข้มข้นยังไง
เข้มข้นจากเมื่อกี้เป็นไง
มันก็จะเริ่มอาจจะมีการบอกความรู้สึกต่อกันและกันใช่ แต่ว่ามันก็อาจจะ เกิดการ long distance อีกรอบนึง ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ง่าย พอเราเริ่มรู้สึกกับคนคนหนึ่งแต่ต้องจากเขาไปอีกแล้ว
แล้วฉากหวานๆนะคะ
ก็ <laughs> มีอยู่แล้วค่ะมีอยู่แล้วใช่เขาเป็นคู่ที่คลั่งรักกันมากน่ารักมากๆค่ะน่ารักแบบหนูอ่านบทแล้วแบบโอ้ถ้ามีใครพูดกับหนูแบบนี้นะน่ารักอ่ะ
อ่า คือเคมีของเรากับพี่ฟรีนคือหลายคนแบบชื่นชมว่ามันเข้ากันแบบว่ากลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยเบค
อ่า ตอนดูหนูก็ว่าน่ารักมากๆค่ะ
วันเกิดพี่ฟรีน
อะไรนะคะ
วันเกิดพี่ฟรีน
เออ
อ่าค่ะ
ที่ผ่านมาค่ะเป็นไงบ้างคะเราก็ซื้อกีตาร์ให้เขา
ใช่ใช่ก็อย่างที่หนูบอกเลยค่ะว่าหนูไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีแล้วก็คิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขายังไม่มีแล้วก็อยากให้ได้ลองใช้ดูค่ะก็ลองก็ซื้อคิดว่าพี่เขาชอบเพราะว่า ตอนนี้ก็เห็นมือพี่เขาแบบเจ็บๆอ่ะนี่ก็
เอาแสดงว่า
อ๋อ
ถามว่า
เขามี
อ๋อ
ใช่หนูก็ถามว่าไปโดนอะไรผิวแห้งหรือเปล่าพี่เขาก็บอกว่าเออเล่นกีตาร์นี่ก็บอกอ้าวโอเคแปลว่าเล่นเยอะ <laughs> ใช่
จริงๆทำไมถึงเลือกเป็นกีตาร์
รู้สึกเหมาะกับเขาค่ะเหมาะกับเขาแล้วก็ งานเราจะต้องแบบแสดงโชว์การแสดงเยอะอะค่ะแบบว่าจะร้องเพลงหรือเล่นเปียโนเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกเป็น skill ที่เพิ่มเสน่ห์ได้มากๆค่ะ
แล้วเขาเห็นเราเขาว่าไงบ้ แต่ว่ามันเหมือนส่งซิก
เออจริงๆหนูว่าพี่เขาอึ้งค่ะอึ้งเลยแหละพี่เขาไม่คิดว่าจริงๆพี่เขาไม่คิดว่าวันนั้นจะไปหาแล้วก็วันนั้นจะเอามาให้ด้วยค่ะ
แสดงว่าเขาชอบ
คิดว่าชอบนะคะ
แล้วนอกจากของขวัญแล้วมีอะไรอีกไหมเบคกี้อวยพรอะไร
ใช่
อวยพรทำอวยพรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่แล้วอยู่แล้วค่ะหนูก็อวยพรหนูก็ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันมีรอยยิ้มเยอะๆรู้สึกว่าปีนี้ก็เติบโตขึ้นเยอะมากๆน้องก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่คอย support เสมอค่ะ
จะมีโอกาสเห็นแบบเอาพี่ก้าวมาเล่นด้วยกันแบบเบคกี้อยากจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
หรือเขาจะฝึกไงรอเราไง
ยังไม่ได้คิดเลยใช่แต่จริงๆหนูอะก็เป็นคนชอบเล่นนะแบบว่าอยากฝึกเล่นเหมือนกันแต่ว่าหนูจะถนัดกับเปียโนมากกว่าค่ะ
แล้วงานอื่นๆล่ะของเบคกี้ปีนี้มีอะไรบ้างที่
งานอื่นๆนะเหรอก็ตอนนี้ก็มีปิ่นภักดิ์ใช่ไหมคะแล้วก็ งานอื่นๆอาจจะต้องรอติดตามก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเริ่มเวิร์กช็อปของแบมด้วยค่ะแล้วก็ น่าจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ผลงานอื่นๆที่จะตามมาก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่ะช่วงนี้ออกงานเดี่ยวบ่อยหลายๆคนบอกว่าคุณปล่อยแบบเคมีเบก้าออกมาเยอะมาก
อ่ามันเป็นยังไงคะ
ก็แบบว่าเออ
ออร่าเหรอ
ไม่ได้เจ้าชู้แต่มันไหลออกมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้ค่ะ
เออ
ใช่ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะได้มาเจอทุกๆคนเพราะว่าจริงๆเราอะ feel แบบ introvert เลยอะแบบงานแบบนี้หนูก็ <laughs> แบบพอได้เจอหลายๆคนแต่ก็รู้สึกว่าดีใจเพราะว่าบางทีวันๆของเราอาจจะไม่ได้เจอหลายๆคนขนาดนั้นใช่ค่ะก็รู้สึกว่า build connection แล้วก็รู้จักคนเยอะขึ้นค่ะ
แต่ทุกครั้งที่เบคกี้ออกงานคือแบบแน่นทุกครั้งเลยนะ
ต้องเออมัน ตลอดเลยตั้งแต่
โอ้แฟนๆทุกคนเลยใช่แฟนๆทุกคนวันนี้มีหลายคนมากๆแต่ว่าแฟนๆเขาจะแบบอยากมาให้กำลังใจตลอดแม้ว่าจะงานเล็กงานใหญ่เขาจะอยากอยู่ตลอดหรือว่าแม้กระทั่งแบบใน Twitter ก็คือโอ๊ยใน X ใน X
อะไรอย่างเงี้ย
ใน X ก็คือ เล่น trending ให้ตลอดแล้วก็แบบ คอยส่งกำลังใจแม้ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่บ้านคนที่อยู่ที่งานหรือว่า inter fan ทั้งหลายค่ะ
คือเหมือนเราออกงานทีไรติดเทรนด์ทุกที
น่ารักมากเหมือนเขาแบบโอเคจะส่งกำลังใจให้เมื่อวานอ่ะหนูแอบเห็นตอนประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งกำลังจะนอนค่ะเหมือนอ่านหนังสือเรียนนิดหน่อยแล้วก็กำลังจะนอนแล้วหนูเห็นว่าเขาอ่ะ ยังเล่น trending อยู่เลยของเมื่อวานอ่ะเหมือนเขาบอกจะเอาล้านทวิตให้ได้
อ๋อจะให้ร้าน
นะ
<laughs> แล้วหนูก็เข้าไปอ่านนะเหมือนเขากำลังแบบร้องเพลงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเป็นความใส่ใจที่แบบดีใจอ่ะดีใจที่ได้เจอกันนะคะ
วันนี้จะถึงร้านไหม
ไม่รู้เลยแต่ว่า
ไปแฟนมาทั้งคืน
นอนเร็วกันบ้างนะเป็นห่วงสุขภาพทุกคน
เออแบบ
แต่หลายคนชมว่าคุณแบบเท่มากเลยนะเวลาออกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ว่า จริงเหรอคะ
เออ
จริงเหรอจริงเหรอ
เป็นไง น่าจับตามอง
เราเหงาไหมแบบว่าออกงานคนเดียวเพราะปกติจะมีคนอยู่ข้าง
อ๋อ พอมีแฟนๆหนูก็รู้สึกอบอุ่นเพราะเขาจะคอยส่งเชียร์กำลังใจมาตลอดเลยว่าอยู่นี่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 ก็จะรู้สึกว่าโอเคมีเขาอยู่ก็สบายใจค่ะ
ๆก็คือเรียกได้ว่าเหมือนเราไม่ได้มางานคนเดียวเลยเนาะเหมือนเราไม่ได้อ่ยู่คนเดียวเลย
ใช ใช่ใช่มีเขาอยู่ตลอดเลยค่ะ
โอเคขอบคุณเบคกี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ